วันนี้เราจะมาเปิดวิชากันทุกคน เราจะเปิดวิชาอ่านลายมือ 101 เฮ้ยเขาลืมแว่นคู่ใจเขาไปได้ไง นี่ใส่แว่นก่อนจะได้ดูแบบดูเป็นเด็กเรียน บอกเลยว่าเห็นแบบเนี้ยแต่เขามีการอ่านที่ดีมากเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นตัวหนังสือแบบไหนอ่ะเขาตีความได้หมด คือเขาเก่ง แล้วเรามาดูกันว่าลายมือที่พวกเธอส่งมาเนี่ยมันจะขนาดไหนกันเชียวชึบ โห โห ขนาดนี้เลยเหรอ ใครมันจะไปอ่านออกป่ะแป๊บนึงนะด้วยการดูจากโหงวเฮ้งลายมือแล้วเนี่ยเด็กคนนี้น่าจะเป็นเด็กที่มีพรสวรรค์เขาบอกว่าคนที่เขียนลายมือแบบนี้ได้เนี่ยมันแบบไม่ค่อยมีชอช้างเหรอช้าเหรอ อ๋อป้าเหรอใครแกเป็นใครแกถึงส่งคำนี้มาแกเฉลยตัวตนของแกออกมาเลยนะเปิดเลยได้ไหมเปิดเลยแบบแป๊บนึงนะเปิดเลยเปิดเลยไม่ต้องรอการพิพากษาไม่ต้องเดาแล้วจากง่ายๆใครๆก็รู้ป้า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 โอเคขอบคุณมากเลยเธอแบบว้าวสุดยอดไปเลยสืบไปแล้วชี่นี่แกเป็นใครอ่ะทำไมปกปิดตัวตนอ่ะแน่จริงก็เปิดเผยตัวเองออกมาเด้หรือว่าที่จริงแล้วต้องเป็นอาเจ อาเจนี่เธอหรือเปล่าเธอปกปิดตัวตนเหรอเธอแค้นอะไรฉันที่ฉันไม่ส่งงานเธอเหรอเธอเลยเรียกฉันว่าป้าใช่ไหมบอกฉันมานะไม่ใช่ฉันนะคะ ตอนไหนที่เธอส่งตาลอกแลกแบบนั้นมาอย่าบอกนะว่าเธอใช่ไหมทุกคนคะตอนนี้อาจจะกำลังงงว่าเอ้ยอาเจ๊คนนี้เป็นอาเจ๊คนไหนอย่างที่เคยบอกทุกคนไปนะว่าบริษัทเราเนี่ยมีอาเจ๊เยอะมากมีอาเจ๊สายดมแมวคนนู้นใช่ไหมที่เคยเล่าเมื่อชาติก่อนคนนี้เป็นอาเจ๊สายแบบว่าฉันจ้องแกอยู่นะ <laughs> I'm watching you แอชชี่ฉันจ้องแกอยู่นะว่าเมื่อไหร่แกจะส่งงานฉันมาฉันแท็กเรียกแกไปชาติหนึ่งแล้วแกก็ไม่ตอบฉันเพราะว่าแกมัวแต่นอนและเจ๊คนนี้นะไม่ธรรมดาทุกคนคือเขาเป็นคนที่เวลาส่งงานไป <laughs> หรือแบบต้องการแจ้งข่าวสารเลยมาอย่างเงี้ยมันจะมีอีลูกตาเธอเห็นเขาพิมพ์มาเธอเห็นตาที่นางพิมพ์มาปะก็เลยเป็นอาเจ๊สายฉันจ้องแกอยู่นะแต่งั้นเราไปรูปต่อไปกันดีกว่าค่ะเธอจ๋าไหนดูซิอันต่อไปคืออะไรเอ่ยโซะ What? อันนี้ใครเขียนมาคนไหนอะแอร์ที่ส่งงานพี่หรือยังคะ from ทีมงานที่เธอไม่ตอบแชทฉันตอบเธอแล้ววันนี้ฉันไม่ส่งงานเธอไปได้ซ้ำถึงมันจะยังส่งไม่ครบก็เถอะก็นี่ไงเดี๋ยวหนูลงไลฟ์ปุ๊บเดี๋ยวหนูส่งต่อไงเธอไม่ตอบไลน์ แสดงว่าเธอไม่เคยฟังเพลงนี้ใช่ไหมเธอไม่อินเทรนอะคือเขาทำตามเพลงเว้ยอยู่ดีๆก็หายไลน์ไม่ตอบ คือถึงฉันจะไม่ตอบไลน์เธอแต่ว่าฉันตอบ Discord เธอไงเห็นไหมชนะถ้าเคลียร์งานหมดฉันจะคิดดูค่ะเอาล่ะเจ๊ฟังฉันนะเธอเรามาดีลกันเว้ยเรามาดีลกันถ้าเกิดสมมติว่าฉันเคลียร์งานแกหมดทุกอันแล้วอะแกต้องมอบถุงเท้าให้ฉันโอเคปะคือแกต้องมอบถุงเท้าให้ฉันนะเว้ยแล้วก็พูดว่าแอชี่แกเป็นอิสระแล้วหลังจากนั้นเราจะไม่เจอกันนะฉันจะไม่ตอบแชทแกเลยคือฉันไม่คุยกับแกเลยโอเคอันนี้คือดีลนะคือไลน์ไม่ตอบ Discord ไม่ตอบไม่อ่านอะไรอย่างเงี้ยนะโอเคเราดีล แล้วกำลังคิดว่าต่อให้ฉันเป็นอิสระจากอาเจ๊สายฉันจ้องแกอยู่นะแต่ก็ยังมีนางอาเจ๊สายดมแมวรอฉันอยู่เหมือนกัน เฮ้ยเธอคิดอีกแง่มุมฉันเองก็เป็นสาวฮอตเหมือนกันปะแกใครๆก็รักฉันใครๆก็อยากคุยกับฉันนะเธอดูฉันอยู่ตรงกลางใช่ไหมเรามีแบบอาเจ๊ขนาบซ้ายขวาแล้วกระซิบข้างหูว่าส่งงานหรือยัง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 ส่งงาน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 หรือยังเป็นแนวคิดที่ positive ดีนะครับไม่ต้องเฉลยแหละก็คือทีมงานธรรมดาก็คือนุ่นเดี๋ยวไอเจที่อยู่ในช่องนุ่นอะตามนั้นเลยนะคะทุกคนเฉลยงั้นเราไปลายมือต่อไปกันเลยดีกว่า1 2 3วัดตุกจ้า อ๋อฉันรู้แล้ว <laughs> เอาล่ะฉันให้โอกาสเธอนะใครเป็นเจ้าของลายมือนี้จงแสดงตัวออกมาประกาศประกาศใครเป็นเจ้าของลายมือนี้กรุณาแสดงตัวออกมาถ้าฉันเฉลยแล้วเป็นชื่อเธอแล้วก็ ซีซีอยู่เฮ้ยเจ้าตัวไม่อยู่รอดตัวไปนะแกขอแบบว่าขอแก้ต่างนิดนึงนะคะว่าที่จริงแล้วเขาเอาแบบว่ามันอาจจะเป็นการเข้าใจผิดนิดนึงที่จริงแล้วไลฟ์วันเดบิวต์เนี่ยพี่ทีมงานเขาเผลอใส่เลขเกินเข้ามาทุกคนที่จริงมันต้องเป็น19นะคะขอแบบว่า <coughs> แถลงการใหม่ถึงแบบว่าคนดูเก่าแล้วก็คนดูใหม่ทุกคนที่เข้ามาดูไลฟ์แอชชี่เลยนะคะ <coughs> แป๊บนึงนะทำตัวให้เด็กแป๊บพี่สาวพี่ชายคะคือแบบว่าที่จริงแล้วเขาแบบว่าเพิ่งอายุ19ปีเองนะแอชชี่ไม่ได้อายุ199ล้านปีแต่อายุ19ล้านเอ้ยก็เยอะอยู่ดี19ปีนะคะเอ๊ะค่ะ ท่านพ่อบอกผมว่า21ล้านปีท่านพ่อเพอเจอร์นะคะทุกคนนะท่านพ่อเพอเจอร์อยู่นะคะไปที่เหยื่อรายถัดไปกันเลยดีกว่าค่ะทุกคนจึ๊บ อะไรอ่ะอันนี้ประหนึ่งลายมือแพทย์อ่านข้างล่างออกว่าจุมชี่น่ารักน่ารักน่ารักอะไรอ่ะ <laughs> แต่ข้างหน้าเนี่ยป้าแน่นอนข้างหน้าเนี่ยป้าแน่นอนอ่านออกคำว่าป้าอ๋อจุมชี่น่ารักมากเช่นกันงับแล้วคือแอชชี่ไม่น่ารักเหรอจุมชี่น่ารักคนเดียวอย่างงั้นเหรอให้เธอเลือกใหม่ให้เธอดูดีๆเธอดูดีๆตัวไหนน่ารักกว่ากันพี่จ๋าฮะจุมชี่เด็กสิยะおはようございますみなさんかわいいでしょう僕かわいいかわいいจุมชี่ครับเอาแอชชี่ไม่น่ารักเหรอผมไปดีกว่าเดี๋ยวแม่ผมจัดการตีตูดผมนะไปดีกว่าบ๊ายบายนะครับพี่จ๋าพี่ชาย กล้าดียังไงเธอถึงมาเกินหน้าเกินตาฉันยีจุมชี่อันนี้คือเล่นอะไรเหมือนเล่นละครใบ้ทุกคนมาเรามาดูเฉลยคำนี้กันดีกว่าป่ะซึบ ป้าเอ้ยพี่ชีน่ารักมากครับและสวยมากงับและจุมชี่ก็น่ารักมากเช่นกันงับอย่างน้อยเขาก็มีคำว่าน่ารักมากกว่าป้าให้อภัย ตายจริงคนนี้ โหตัวเบ้อเร่อเลยอันนี้ดูแค่ตรงนี้ก็ได้ทุกคนไม่ต้องเห็นหน้าเขาแล้วล่ะ คืออยากจะขอตบมือให้กับคนคนนี้มากเลยอ่ะ คือเขาชอบคำนี้มากเลย คือเธอดูเส้นที่มันถูกลากมาดิ คือมันแบบเหมือนถูกลากมาอย่างประณีตมากๆเลยอ่ะ คำนี้เขาอ่านได้ทุกคน แชทฟังเขานะ ว่าคำนี้มันอ่านว่าอะไร เตรียมปากกากระดาษจดไว้เรียบร้อยนะ เดี๋ยวเขาจะอ่านแล้วเธอจดว่ามันอ่านว่ายังไงนะ เธอดูจอนะ อ่านพร้อมกันนะ 1 2 3คำนี้อ่านว่าเดล ต้องค่ะคำนี้อ่านว่าเดลทุกคน หรือแบบว่ายาวๆก็จะเป็นเดบิลุนทางการหน่อย อ่านแบบนี้นะ แต่เขียนแบบนี้ เขียนแบบนี้แต่อ่านว่าเดลนะคะ โอเค เข้าใจตรงกันนะ เออ ดีมาก ต่อไป อุ๊ย มาแล้ว <laughs> เขาส่งมาเป็นมือเลย อันนี้นะคะคุณคนนี้เขาพิเศษนิดนึงทุกคน เขาบอกว่าเขาเข้าใจผิด เขานึกว่าเราจะมาดูลายมือให้เขา เอาละค่ะทุกคน นี่เป็นช่วงเวลา exclusive ช่วงเวลาที่เราทุกคนตรงนี้นะคะ จะได้เห็นมือคนคนหนึ่งขึ้นมาอยู่ในหน้าจอนี้ นี่ไม่ใช่มือธรรมดา แต่เป็นมือของแฟนคลับตัวน้อยของเรานั่นเอง ดูจากลายมือแล้วเนี่ย ขอสังเกตโหงวเฮ้งนิดนึง ดูจากมืออันแสนแบบว่าแข็งแรง และมี accessory มากมาย เฮ้ย ลายมือของเธอเนี่ยแบบ เดี๋ยวเธอจะให้เธอดู เดี๋ยวจะให้เธอดู แป๊บนึงนะ มันต้องมีอันนี้แป๊บนึงนะเขาต่อเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว มือวิเศษไอ้รู้ นี่ เป็นมือวิเศษ <coughs> อ๋อ ดูจากโหงวเฮ้งมืออันนี้แล้วเนี่ย มือนี่เป็นมือที่ดีมากเลยนะ เป็นเส้นที่แบบว่าเป็นมือที่ดูดี มีวาสนา นี่คุณเห็นเส้นตรงนี้ไหมเส้นกลางตรงนี้น่ะ เส้นกลางตรงนี้แถวบ้านผมเขาเรียกว่าเส้นวาสนา แสดงว่าคนนี้นะคะเป็นคนที่มีโหงวเฮ้งดี มีวาสนาดี แต่ดูจากเส้นตรงนี้แล้วดูทรงแล้วคุณเห็นเส้นตรงนี้ไหมเส้นยาวๆตรงนี้ ดูจากลายเส้นแล้วเป็นลายเส้นปลายเปิด แสดงว่าไอ้หนูคนนี้เป็นคนที่เก็บเงินไม่ค่อยอยู่แน่ๆ นะคะเอาเป็นว่าดูทรงและเป็นคนมีวาสนาแต่เก็บเงินไม่อยู่ เหมือนแอชชี่เลย <laughs> วิธีการเสริมดวงง่ายๆ เพียงแค่คุณต้องไปติดต่อแม่หมออีกท่านหนึ่งแล้วบอกให้เขาต่อเล็บเจลให้ เท่านี้คุณก็จะสามารถมีเล็บที่โค้งมนและสามารถเก็บโชคลาภไว้ในเล็บได้เรียบร้อยแล้ว ขอบคุณสำหรับการส่งมือน่ารักน่ารักอันนี้มาให้ผมดูนะครับ ขอปิดสำนักแต่เพียงเท่านี้นะครับ คงมีแค่วันเดียวด้วยซ้ำนะกับอะไรแบบนี้นะบ้าบอ